ไฟติดนะ ก็ตัวนี้จะเป็นมาสาธิตเรื่องการ ใช้เครื่องมือตัวประกอบหัวฉีด Bosch ว่า มันเป็นยังไงที่เวลาเราประกอบแล้ว ที่เม็ดบอลวาล์วมันชอบหลุดเราจะใช้ตัวนี้ ส่งเข้ามา ไอ้ตัวนี้มันจะปรับเม็ดบอลวาล์วได้นะขึ้นลงได้นะเราก็ประกอบเม็ดบอลวาล์วไว้ก่อน แล้วก็เอาเม็ดบอลวาล์ววางไว้บนหัวปั๊บ เม็ดบอลวาล์วเข้าไปอยู่ในถ้วยแล้ว เสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะปรับขึ้นลงได้ เราก็เอาต้นออกมา เราใช้การ หมุนต้นนะครับไม่หมุนเครื่องมือครับหมุนต้น หมุนต้น นะครับหมุนต้นครับหมุนต้นเสร็จปุ๊บหมุนคอตัวนี้ให้ไป จานดันเพจเข้าไป เสร็จปุ๊บ เราก็หมุนตัวนี้ ล็อกเข้าไปแล้วตัวนี้เราจะมีเอาไปเทสแรงดันได้เอาไปถอยหลังไป ถอยหลังไว้นี่ ถอยหลังเอาไว้ อย่าเอานิ้วไปบังไงหันมาทางนี้ดิ แทนกล้องมอง อันนี้เราก็ทำการ กดแรงดันดูว่าแรงดันจากแรงดันได้ไหมที่เราใส่เม็ดบอลวาล์วเข้าไป มันถูกต้องไหมเราก็มากดดูเอามาดูแทนกล้องมาทางนี้ เห็นป่ะ มันสามารถ กักแรงดันได้อันนี้เราซ่อมต้นเสร็จแล้วเสร็จปุ๊บเราก็ลองเปิดดูได้ปั๊บมันฉีดได้ด้วย เดี๋ยวผมจะขออนุญาตปล่อยให้มันฟุ้งทิ้งนะ เราสามารถปั๊บเห็นป่ะมันสามารถฉีดได้เลย นะเราก็เอามาทดสอบ เป็นเครื่องมือตัวหนึ่งที่เป็นเครื่องมือพิเศษนะครับ เราไม่ต้องไปทำอะไรมาก นะครับไม่ต้องไปกลัวว่าเม็ดบอลวาล์วมันจะพลิกมันอะไร นะครับ อันนี้ ก็คือถือว่าเป็นเครื่องมือพิเศษชนิดหนึ่งถ้าใครสนใจจะซื้อผมมีนะ เดี๋ยว มีเยอะ มีใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับผมจะมีขาย นะครับ ประมาณนี้ตัวนี้ก็เป็นของ BT 50แล้วก็ ไอ้พวกเป็น Bosch ต่างๆมันก็สามารถใช้แทนกันได้ ก็ไปพลิกแพลงเอาแต่ BT 50ตัวเก่ามันก็ต้องใช้แบบนี้การซ่อม นะครับมันเป็นเครื่องมือที่ ถูกการพัฒนาขึ้นมาดีกว่าเราไปนั่งเอาเม็ดบอลวาล์วใส่แล้วมันพลิกแล้วว่าเราประกอบเข้าไป เราก็ไม่รู้ว่ามันได้ตำแหน่งหรือเปล่าประกอบเข้าไปมันเสียหายนะโอเคแค่นี้แหละ